ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะแม่ก็ออกมาเที่ยวนะคะ เป็นสถานที่ที่แม่ตั้งใจอยากจะมามากๆเลย ตอนนี้มันจะเป็นสถานที่ที่ถ่ายอยู่ในฉากหนึ่งในหนังเรื่อง Emily in Paris นะคะ ก็คือเป็นเขาเรียกว่า Pont Alexandre III หรือว่า Alexandre III Bridge นั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็คือเป็นสะพานที่ ฉากที่ Emily in Paris นะคะ เขามาถ่ายกับ นักธุรกิจที่ทำน้ำหอมใช่ไหม ที่นางทำน้ำหอมให้ แล้วก็ถ่ายกับนางแบบที่ ต้องเปลือยล่างนะคะ จำไม่ได้นะเรื่องเป็นยังไง แต่ว่าเนี่ยแหละค่ะ ก็คือตั้งใจมาตรงนี้เลย โอเค Pont Alexandre III หรือว่า Alexandre III Bridge นั่นเอง ให้ดูบริเวณรอบๆก็สวยงามมาก ก็คือเป็น Air France น่าจะเป็นตึกอะไรไม่รู้อะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเหมือน เป็นโบสถ์หรืออะไรไม่รู้ ยังไม่ได้ดู แต่ว่าตั้งใจมาข้างหน้านี่ค่ะ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปถ่ายดูให้ดูใกล้ๆเนาะ โอเค มันก็ใหญ่อยู่นะ มันก็ใหญ่อยู่ ใช่ไหมป่ะ ใช่ไหมป่ะ Beautiful. It's one of the tourist place that people want to come and take a photo here. Oh my ก็มีคนร้องแล้วนะคะหนึ่ง เดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะ ตั้งแต่ฝั่งหนึ่งไปจนถึงฝั่งหนึ่งนะคะ ปล่อยให้ป๊าป๊านะคะป้อนนมลูกไปนะคะ สวยมาก ก็คือถ่ายรูปก็ต้องมีกล้องแบบเลนส์ fix นะคะ โอ้สวย เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะ แล้วก็ตอนนี้ฤดูใบไม้ผลิใช่ไหม ก็จะเริ่มแบบใบไม้ก็จะออกสีส้มๆส้มๆหน่อย โอเค เราเดินมาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ เราก็ได้เห็นนะคะ นี่สวยนะ ตากล้องดีๆหน่อยถ่ายรูป แล้วก็วิธีการถ่ายนะ เขาจะถ่ายแบบให้เห็นเสานะ แล้วเขาก็จะถ่ายให้เห็นแบบคาทีดรัลด้านหลังนะคะ จะสวยมาก แล้วก็จะเห็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกมุมหนึ่งนี่เลย Emily in Paris ก็จะเห็น Eiffel Tower นะคะ หรือ Eiffel Tower นั่นเอง ชื่อแต่ว่าแดดเริ่มแรงมองไม่เห็นเท่าไหร่นี่นะคะ ก็จะเป็นสะพาน โอ้ยป๊าป๊าแบบป๊าป๊าต้องให้ลูกกินนมก่อน ตอนนี้นางยังถ่ายรูปให้ไม่ได้ ก็เลยต้องถ่ายเองก่อนนะคะ ตอนนี้ แล้วก็จะมีบันไดนะคะ ตรงสะพานเนาะ ก็คือเขาก็จะมีนี่เลย ดึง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  Pont Alexandre III นะคะ สวยงาม เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องมาถ่ายรูปให้ได้นะคะ เดินมาจาก Eiffel Tower ก็ได้นะ ถ้าไม่ไกลนะ ตรงนู้นนะคะ โอ้มึนเลยมึนเลย นี่นะคะ เราก็จะเห็นนะ รูปปั้นต่างๆ แล้วก็มีร้านอาหารที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะ แล้วก็มองเห็นนะคะริมแม่น้ำเซน คนก็จะมานั่งทานอาหารกันเยอะแยะไปหมดเลยตรงนี้นะคะ โอเค โอ้ยจริงๆอยากถ่ายรูปตรงนี้มากเลยอะแต่ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มุมนี้ก็สวยนะทุกคน เอาไว้ว่าได้มาปารีสนะคะ มาถ่ายมุมนี้นะคะ สะพานอเล็กซานเดอร์ที่3นะคะ สวย เดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ กลับมาเดินกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปหาสากับลูกก่อนนะคะ ค่ะต้องเดินกลับไปแล้วก็บอกว่าฝั่งนี้มุมสวยมาก ต้องมาถ่ายรูปให้ฉัน โอ้แล้วก็จะเห็นปารีสอีเฟลนะ แต่วันนี้แดดแรงนะคะ มันจะย้อนศรไปนิดนึง ไหนนะ กินนมเสร็จหรือยัง ปล่อยลูกไว้กับพ่อ โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปอีกนิดนึงนะคะ แล้วเผื่อมีอะไรสนใจเดี๋ยวกลับมาใหม่นะคะ โอเคไหม เจอกันนะคะ ตอนนี้มานั่งอยู่ริมแม่น้ำเซนนะคะ อยากให้ดูค่ะ เรือลำนี้คนเยอะมากๆ โอ้โห นั่งกันไปได้ยังไงข้างบน แล้วไม่มีใครนั่งข้างล่างด้วยนะ คือข้างบนหมดเลย So you know papa nobody want to stay downstairs นะ Everybody go up to the roof อะ They're gonna go down, but you know another boat, maybe private or the group tour. เรามานั่งอยู่ตรง Pont Alexandre III นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีข้างล่างเนี่ย มันก็จะเดินได้ยาวทอดยาวแม่น้ำเซนสามารถเดินกลับได้ So we can walk to our Place d'Italie ปะใช่ไหมปะใช่ เราเดินไปได้นะคะ เดินเลียบทางไปได้เลย ได้ตลอด แล้วก็มีคนฮัลโหลหน่อยลูกฮัลโหลหน่อย กินนมเสร็จหรือยังลูก กินนมยังไม่เสร็จร้องบ้างไม่ร้องบ้างนะ ใช่ไหม จริงๆ ครับผม โอ้มี3 drink นะคะ milk Coca-Cola and beer นะคะ ครับผม อะไรนะ อยากพูดว่าอะไร อ๋อ สนุกเหรอ มาเดินเล่นข้างนอกสนุกไหม เมื่อกี้ยังร้องไห้อยู่เลย ฮะ speaking โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็นั่งพักให้ลูกกินนมนะคะ แล้วก็ถึงเวลากลับแล้ว เพราะว่ามาแค่แป๊บเดียวนะ มาดูแค่สะพานนี่แหละ แล้วก็เหมือนได้ออกจากบ้านนิดๆหน่อยแม่ก็ดีใจแล้วค่ะ แค่เดินเล่น กินลมชมวิวริมแม่น้ำเซนริเวอร์นะคะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เราก็นั่งพักกินน้ำโค้กกินดื่มน้ำให้นมกินเบียร์เรียบร้อย <laughs> อย่างละคนละแก้วเสร็จแล้ว เราก็ต้องกลับนะคะ เราจะลาไปตรงนี้ก่อนนะคะ ไว้มีคลิปสนุกสนุกหรือว่าอยากจะให้ดูสถานที่ท่องเที่ยวอะไรในปารีสเดี๋ยวจะมาบอกกันนะคะ ตอนนี้ก็ เอาไว้แค่หนึ่งสถานที่ก่อนนะคะ อย่าลืม Pont Alexandre III หรือว่า Alexander III Bridge นั่นเองนะคะ บ๊ายบายนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะคะ Bisous bisous กิกิน
Though sometimes when life brings me down, you're the cure, my love. In the bad rainy day, you take all the worries away. Love you every minute, every second. Love you everywhere in any moment. Always and forever, I know I can't quit you, 'cause baby, you're the one. I don't know how. In a world devoid of life, you bring color. In your eyes, I see the light, my future. Always and forever, I know I can't let you go. I'm in love with you, and now.